สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรม ราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 9 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นต่างวัย ระหว่างนางเอกแถวหน้าคุณแม่ลูกหนึ่งกับพระเอกหนุ่มตีมาศละมุน โดยทั้งคู่กำลังมีผลงาน on air อยู่ในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณ แอฟทักษอร ภักสุขเจริญ กับคุณนนกุลชานนท์สันติณธรกุล จัดให้ตามคำแนะนำของ FC อีก เช่นเคยนะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ในช่อง YouTube แห่งนี้ไว้หลายครั้งนะครับ เคยวิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้ อาจจะลงเอยถึงขั้นลั่นระฆังวิวาห์ในปี 2567 นี้ FC บอกว่าถ้าภายใน 2567 นี้ไม่ลงเอย จะเกิดอะไรขึ้น นั่นนะสิ ก็เลยจำเป็นต้องมาวิเคราะห์กันอีกสักครั้งหนึ่ง จึงต้องจัดให้ตามคำขู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ย้อนคำทำนายเมื่อขอไปนะ 5 มกราคม 67 ที่ผ่านมานะครับ ในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรช่วงอายุ 43 ย่าง 44 เนี่ยคือราวๆสักตุลา 66 ถึงตุลาคม 67 นะครับ เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีความชัดเจนมากนะครับ เรียกได้ว่าถ้าโสดจะมีคนรู้ใจ ถ้ามีคนรู้ใจอยู่แล้ว โอกาสแต่งงานเป็นไปได้สูงนะครับ ในดวงชะตาของคุณนนกุลช่วงอายุ 27 ย่าง 28 คือราวมิถุนา 66 ถึงมิถุนายน 67 นะครับ เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็มีความชัดเจน เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าโสดจะมีคนรู้ใจ แต่ถ้ามีคนรู้ใจอยู่แล้ว โอกาสแต่งงานก็เป็นไปได้สูงนะครับ ที่สำคัญให้จับตาดูช่วงวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างของทั้งสองคน คู่นี้ถือว่าเป็นคู่เคมีนะครับโฉลกต้องกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่ วันเกิดคู่เดือนเกิด การเป็นคู่ครองถือว่ามีความลงตัวยิ่งนะครับ ที่เป็นประเด็นก็คือ ในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรช่วงอายุ 43 ย่าง 14 เนี่ยคือราวปลายปี 2567 ในดวงชะตาของคุณนนกุลช่วงอายุ 27 ย่าง 28 นะครับคือราว 2567 เช่นเดียวกันนะครับ หากเลยวันเวลาดังกล่าว งานวิวาห์ไม่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ถือเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความพลิกผัน FC บอกว่าทุกครั้งอาจารย์จะบอกช่วงเวลาเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นในอนาคต แต่การโพสต์ครั้งที่แล้วไม่ได้บอกไว้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะขอวิเคราะห์อีกครั้งนะครับ หากเลยปี 2567 งานวิวาห์ไม่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณแอฟทักษอร ภักสุขเจริญเกิดวันที่ 27 ตุลา 2523 ตรงกับวันจันทร์แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีวอก อายุปัจจุบันคือ 43 ปี 2 เดือน กับ 23 วันนะครับย่าง 44 คุณนนกุลชานนท์นะครับ สันติณธรกุลเกิดวันที่ 6 มิถุนายน 2539 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีชวดอายุปัจจุบันคือ 27 ปี 7 เดือนกับ 13 วันย่าง 28 นะครับ ต้องขอบอกไว้ว่าในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรช่วงอายุ 43 ย่าง 44 เนี่ยคือราวๆสักตุลา 66 ถึงตุลาคม 67 มีความโดดเด่นเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมากนะครับโอกาสลั่นระฆังวิวาห์อีกครั้งเป็นไปได้สูงนะครับแต่ทว่าหากเลยช่วงวันเวลาดังกล่าวความแจ่มชัดหรือความเข้มแข็งในดวงชะตาเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามจะมีการลดลงอย่างมากนะครับในดวงชะตาของคุณนนกุลช่วงอายุ27 ย่าง 28 เนี่ยคือราวมิถุนา66 ถึงมิถุนายน 67 เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็มีความชัดเจนมากนะครับหากเลยวันเวลาดังกล่าว ความเข้มแข็งหรือกำลังในเรื่องของดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นคู่ครองจะลดลงเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันว่าหากภายในปี 2567 นี้ไม่มีเสียงระฆังวิวานะครับจะเกิดอะไรขึ้น ในดวงชะตาคุณแอฟทักษอรหากเลยช่วงอายุ43 ย่าง 44 เนี่ยคือเวลาสักปลายปี 2567 ไปแล้วนะครับเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็จะอ่อนกำลังลงอย่างมาก ด้วยปุตตะไปกระทบมัชฌิมาไปกระทบพระยังในอังควิชาหมายถึงมีความผันผวน ไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ ในดวงชะตาของคุณนนกุลหากเลยอายุ 28 ไปถึง เลย 2567 ไปแล้วนะครับ เรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็จะมีการอ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้วยปัตตนิไปกระทบหินะ ซึ่งแปลว่ามีสิ่งที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะครับงานนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าถ้าจะให้ดีนะครับอยากให้ทั้งคู่ลงเอยกันภายในปี 2567 นี้ให้ได้นะครับหากเลย 2567 นี้ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเส้นทางของความรักของทั้งสองคน อย่างน้อยที่สุด ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นี้คือวันวาเลนไทน์นะครับกำลังจะมาถึงเนี่ยนะฮะอยากให้ทั้งสองคนตอบรับใช้คำว่าแฟน ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับถือเป็นการให้คำมั่นสัญญาเข้าโฉลกในดวงชะตา ความรักของทั้งสองคนก็จะได้ไปต่อนะครับและหากวันวาเลนไทน์ที่ถึงนี้ไม่มีการเซอร์ไพรส์ใดๆและเสียงระฆังวิวาไม่ลั่นขึ้นภายในปี 2567 นี้เส้นทางความรักของทั้งสองคน ก็จะไม่หวานแหววอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับอย่างไรเสียก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับลงเอยกันภายในปี 2567 นี้ให้จงได้ด้วยทั้งคู่นั้นเป็นคู่เคมีนะครับ คู่วันเกิดคู่เดือนเกิดการเป็นคู่ครองช่างลงตัวยิ่ง แม้อายุจะห่างกันแต่ดูจากใบหน้าแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่หากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทา ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า300คู่นะครับเลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ